สวัสดีทุกท่าน ในที่สุดเราก็มาถูกแล้วพี่น้องเอ้ย มีรถจอดเยอะๆ อยู่ขวามือ มีรั้วนะ โอ้ย กว่าจะมาถูกนะพี่น้องเอ้ย งมมาตั้งนานนะท่าน งม ไป ไป ชาวบ้านเขาเริ่มออกแล้วนะท่าน ชาวบ้านออกเราเข้าบัดนี้ ก็ได้นี่ ว้าย คือว่าจังซั่น เขาเจ้าออก เฮาเข้า เฮ้อ เขาไปเบิดแล้ว จั่งใดเบิ่งแหน่ คือเป็นจั่งใด คือจั่งออกแล้ว
บานละ
มันบาน
บานแล้ว เป็นเมื่อวาน
โอ้ย บานหมดแล้ว นี่มาตั้งแต่เช้าบ่ หรือว่าเพิ่งมา
มาแต่เช้า
มาแต่เช้า โอ้ ได้แกงกินแล้ว
เมือ
เออ เมือแล้ว
เขาว่านน้ำ
เมือหว่านข้าวเฮ็ดนาเฮ็ดหยังไป เออ เอาหากับข้าวตอนเช้าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้นะ ชาวบ้านเริ่มทยอยออก เราทยอยเข้า พี่น้องเอ้ย เออ คนดวงดีไปขี้ก็พ้อเห็ด คนดวงซวยหาเห็ดก็พ้อขี้ เออ เหมือนจะเจอนะท่าน แต่ว่าไม่เจอ ตอนนี้ชาวบ้านก็กำลังเข้าหาเห็ดกันระนาวเลย เออ แล้วก็ได้ยินเสียงรถอึกทึกครึกโครมนะฮะ กำลังหลั่งไหลมานะครับ อ่ะ มาถึงป่าเห็ดแล้ว เอาท่าน ตอนนี้ชาวบ้านกำลังจะได้เห็ดนะท่าน โอ้ คือหาเห็ดเนี่ยมันบ่แม่นว่าเห็นเห็ดเลยเด้พี่น้อง มันต้องเคลียร์เด้ มันต้องเคลียร์หา นี่ ตอนนี้นะชาวบ้านนะครับ ร้องนะ สนั่นป่าเลยพี่น้องเอ้ย พ้อแล้ว โอ้ ได้แล้วดอกหนึ่งนะ โอ้โห มาแล้วดอกหนึ่งแล้ว <laughs> เอาให้พ่อแกงเด้อมื้อนี้นะ ได้หนึ่งดอก ตอนนี้นะ ทีมที่เรามาตามดากกันได้แล้วหนึ่งดอก เห็ดมันออกหลายมื้อแล้ว เพิ่นบอกว่ามันบานหมดแล้ว มันเริ่มทยอยบานแล้ว ป่านี่ก็สิบ่ได้หลายดอก คือสิบ่ได้หลงกันดอก เพราะว่ามันอยู่ในนี่ละป่านะ เอา โอเคทุกท่าน ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ